สวัสดีค่ะ น้องเบียร์นะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะของ Ford RMA นะคะ สาขาพระราม 4 ค่ะ และที่อยู่ข้างหลังน้องเบียร์นะคะ ก็คือเจ้า Next Gen Ranger WILDTRAK นะคะ ราคาของคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 164,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะน้องเบียร์ก็จะพามาชมชุดแต่งนะคะ ที่เราแต่งให้กับน้องไปนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ ว่าเราแต่งอะไรให้กับน้องมานะคะ เราไปชมกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะของแต่งที่เรามอบให้กับลูกค้าไปวันนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาน้องเบียร์ได้ที่เบอร์ 097 ค่ะ 117 4053 ค่ะ ที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาหาน้องเบียร์ได้ที่ Ford RMA สาขาพระราม 4 ค่ะ แล้วเรามาพบกับน้องเบียร์นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้น้องเบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ